ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งหนึ่งให้พี่ตุ้ยเดอะสตาร์ค่ะ
ขอบคุณครับผมนะฮะขอเสียง
เมื่อกี้นี้พูดเองนะ
ครับผมผมเล่นเองครับผม
เล่นเองนะคะพี่ตุ้ย
ฮะ ฮะ
AF หรือว่าพี่ตุ้ยเกียรติกมลนั่นเอง
ครับ ครับดีใจครับ <laughs> ดีใจที่พูดชื่อถูกสักทีครับขอบคุณครับ
ค่ะนะคะเดี๋ยวให้พี่ตุ้ยอยู่กับเราตรงนี้ก่อนนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะมีหลายๆท่านนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ตอบคำถามถูกเนี่ยเดี๋ยวจะให้มายืนอยู่ตรงนี้ด้วย
ยินดีครับยินดีครับ อือฮึ มายืนบิดก้นผมแล้วฮะหรือว่าอะไรฮะ
ไม่ใช่ค่ะรับของไงมีของมาแจกจะมีของมาแจกค่ะ
มีของมาแจกใช่ไหมวันนี้ นี่เป็นไงนะฮะ
นะคะแต่สำหรับใครก็ตามที่ตอบได้นะจะได้ใกล้ชิดกับพี่ตุ้ยมากๆแบบนี้
นี่เล่นกับไฟนะครับ MC คนนี้เล่นกับไฟครับเดี๋ยวไหม้ทั้งตัวนะฮะ
ทำไมเหรอ ไฟอยู่ข้างหน้าเต็มเลย
<laughs> เนี่ยครับไฟเต็มไปหมดเลย
คือไม่ใช่พี่ตุ้ยนะคะคือข้างหน้าดิฉันเชื่อว่าอาจจะมีดังตบตรง
ฮะครับ ฮะ
ทางจอด
<laughs> ฮะเรามีของแจกเราต้องแจกนะครับเราแจกง่ายๆไม่ได้เราต้องมีเกมเล่นใช่ไหมฮะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะตอบคำถามง่ายๆเลยเพราะว่าโอ้โหอุตส่าห์พูดไปตั้งเยอะแล้วนะคะว่าบัตร AEON Royal Orchid Plus Platinum เนี่ยเขาเกิดจากความร่วมมือนะคะของ2บริษัทยักษ์ใหญ่
นะฮะ ครับ อืม นี่
นั่นก็คือบริษัทอะไรกับอะไรคะคุณพี่เสื้อขาวยกมือก่อน
ตายแล้ว ยกมือก่อน
การบินไทยกับ AEON ถูกต้องไหมคะถูกต้องค่ะ
ครับผม
เชิญเลยนะคะบัตรเครดิตอันนี้เนี่ย
นี่ฮะ เราก็จะได้เห็นคนไทยบินได้ฮะเชิญครับ
นี่ค่ะทางนี้เลย
อันนี้เป็นภรรยาพ่อผมเองครับผม
ใช่
นะฮะ
ตรงกลางเลยค่ะ
ครับ
นี่นะคะเป็น2บริษัทยักษ์ใหญ่ค่ะนั่นก็คือการบินไทยและ AEON นะคะถูกต้องค่ะเอาละค่ะถ้าเกิดว่าคำถามต่อไปนี้นะใครที่ตั้งใจฟังมาตั้งแต่แรก
กับอีออน นะฮะ อืม
ทราบดีอย่างแน่นอนเลยนะคะว่าการสมัครบัตรวันนี้เนี่ยสามารถรับไมล์สูงสุด
ครับ
กี่พันไมล์คะ
เอาไว้ก่อนเลยไม้หนึ่งฮะ
นี่ไม่ใช่
กี่ไม้ครับพี่
ไมล์
2,000 ไมล์ครับ
ไม่ใช่ยังไม่ถูกยังไม่ถูก
ไม่ใช่ครับผม
ยังไม่ถูกยังไม่ถูก
สงสัยตอนคุณพูดพี่ก็ไปเข้าห้องน้ำ
5,500 ไมล์ชัวร์หรือเปล่ามั่วนิ่มหรือเปล่า ไม่มั่ว
คือถ้าไม่ถูกนี่คุณโดนเขาตบแน่นะครับเพราะเขาทำมาอย่างนี้นะฮะ
5,500 ไมล์ถูกต้องค่ะตรงกลางเล
ถูกต้องครับเชิญด้านบนครับโอเคครับผม
ยนี่ค่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
แตะครับแตะครับ
ต่อไปเลยต่อไปเลยนะคะวันนี้มีประมาณ100คำถามไง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ กี่คำถามครับ
101
แล้วถามกันยันห้างปิดเลยก็ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
ใช่แล้ว ให้ทุกท่านได้ถ่ายรูปนะคะคำถามที่3ถามว่าสมัครบัตรวันนี้เนี่ยจะได้รับของสมน้ำหน้าคุณ
ได้เลย ครับ สมนาคุณโอ้ยเป็น
โอเค
MC ดีแล้วอย่าเป็นตลกเลยนะฮะ
ดีมาก ดีมากค่ะได้รับของสมนาคุณ
ครับ
รวมมูลค่าเท่าไหร่คะ
ยกเลยครับ
ในโบชัวมีในโบชัวมี
ย กเลยครับยกมือมาครับมาเดินมาใกล้ๆนะครับผม
พี่ตุ้ยเมื่อกี้เขาบอกว่าเขามากระซิบเขาไม่รู้เราเล่นมุก
ว่า เราเล่นมุกกันครับผมไม่มีอะไรครับ
จริงๆเขาบอกว่า5รางวัล
อ้าว ถามว่าอะไรลืมเลย <laughs> อ้าว
จะได้รับของสมน้ำนาสมน้ำนาเลยสมนาคุณ
สมนาคุณสูงสุด สมนะฮะ เท่าไหร่
รวมมูลค่าสูงสุดเท่าไหร่คะ
10,990
ถูกหรือเปล่า
ถูกป่าววะ
ถูกไหมคะ
คุณหยิบขนาดนั้นก็ถูกแล้วแหละ
10,990 บาทถูกต้องค่ะ
เอ้
นั่นก็คือกระเป๋านะคะ
ยเช็ดได้หมดนะ
เก๋ๆแบบนี้
นี่
นี่เลยค่ะ รับเลยนะคะ
นะฮะ
เป็นกระเป๋าเดินทางค่ะจากคาจิโอนี่นะคะขนาด 28 นิ้วมูลค่า 7,990 บาทแล้วและนอกจากนี้ยังได้ตั๋วเครื่องบินนะคะไป
มีไหมฮะ บิน
ขาไป
ลัดลีกรุงเทพ
ไม่ใช่ เดี๋ยวโดนนะคะมูลค่า
<laughs> โอเค อ่ะ
3,000 บาทฟรีอีกด้วย
มา ฮะ
คำถามต่อไปเลยดีกว่านะคะ อันนี้ง่ายมากๆเลยเพราะคำตอบมีเยอะมาก
ฮะ ทำไมฮะ
ให้บอกสิทธิประโยชน์ค่ะ จากการใช้จ่ายผ่านบัตรมาอย่างน้อย เอาแค่อย่างน้อยนะ
เมื่อกี้ผมบอกไปบ้างแล้วด้วยนะตอนต้นนะใช่ไหม
ใช่ถูกต้องค่ะอย่างน้อย
นะฮะ
2 ข้อ
อ่า มาเลยครับผม
น้องผู้หญิงเลยค่ะ
ฟรีบริการห้องพักรับรองอีออนค่ะกับแผนประกันอุบัติเหตุระหว่างเดินทาง
มีฟรีบริการห้องพักรับรองจากอิออนนะคะเดือนละ 1 ครั้ง
เออ ฮะ นี่
กับแผนประกันอุบัติเหตุระหว่างเดินทางนะคะ ให้วงเงินซึ่งสูงมากๆเลยอ่ะ
เท่าไหร่ฮะคุณ ตายแล้วตายแล้ว
7,500,000 บาท นะ
ถูกปะล่ะคุณ
ก็ถูกสิคะ ถูกต้องค่ะ
<laughs> โอเคครับ
ขึ้นมาข้างบนเลย
นะฮะเชิญครับ โอ้มีเสียงตบมือด้วย
ใช่ค่ะ ผู้คนเยอะแยะมากมายเลย มองกล้องไหนดี กล้องนี้ กล้องนี้
กล้องไหนฮะกล้องไหนฮะ
คำถามต่อไปคำถามสุดท้ายท้ายสุด
สุดท้ายแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
ตายแล้วอะไรเครื่องบินอันสุดท้าย
คำถามที่ 100 พอดีไง
ครับ
อันนี้เป็นเครื่องบิน A380 นะคะ
ฮะ
ซึ่งนำเข้ามาใหม่เลยนะ จากการบินไทยค่ะนะคะ
อ่า
ให้บอกสโลแกนของบัตรค่ะ ตึง
ตึง
ก็อยู่ในโบชัวร์แหละ
เหรอจริงเหรออ่ะยกมือเลยดีกว่าครับ
ไม่เห็นจะยากเลย
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะครับ
สโลแกนของบัตรเครดิตค่ะ นะคะ เห็นนะตามงานนี่มีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
อ่า
อะไรนะคะ ไม่ใช่ ภาษาไทย ภาษาไทย ภาษาไทย
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
ตรงไหนตรงไหน
ไหนอ่ะ ไม่เห็นมีเลยไหนอ่ะ
ใบ โอ้
ใบหน่อย
ใบนี่เหมือนเฉลยเลย อะไรคะ
มาแล้วมาแล้ว
อีออนให้คุณบินได้ไกลไมล์ได้เยอะ
อ่ะ เอาใหม่ช้าๆช้าๆตื่นเต้นไงใกล้พี่ตุ้ย
น้องไม่น้องเขาดัดฟันมาแป๊บนึงสิ
อ่ะ
อีออนให้คุณบินได้ไกลไมล์ได้เยอะ
ถูกต้องค่ะ อิออนให้คุณบินได้ไกล ไมล์ได้เยอะนะคะ ซึ่งไมล์นี้เนี่ยก็จะสามารถนะนำมาร่วมรับนะคะ สะสมกันไปเรื่อยๆนะ รับของสมนาคุณพิเศษจากทางบัตรเครดิตอีกด้วยค่ะ โอ้โห
โอ้ยเก่งจริงๆนะคนแถวนี้
ใช่แล้ว
นะ
นะคะเดี๋ยวให้พี่ตุ้ยฝากผลงานไว้สักนิดนึงดีกว่าเนาะ
ครับก็ฝากละครด้วยครับทางช่อง3กำลังจะ on air นะครับยอดรักนักสู้ครับของเบลพิสารเล่นกับโดนัทมนัสนันครับ
ค่ะ ค่ะนะคะออกอากาศทางช่อง3 นะแล้วผลงานเพลงนี้จะไม่มีบ้างเหรอคะ
ถูกต้องครับ ครับก็เดี๋ยวไว้มาร้องแบบร้องแบบนี้ให้ฟังแล้วกันนะฮะอยากมาร้องบ่อยๆจังเลยฮะ ฮะ
ได้นะคะเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้าให้การตอบรับอย่างดีรับรองว่าพี่ตุ้ยได้มาอีกบ่อยๆแน่นอน
อ่าใช่ครับ
เอาละค่ะงั้นตอนนี้นะคะก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ตุ้ยเกียรติกมลค่ะ
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากเลยนะเรียกได้ว่าสร้างสีสันมากมายเลยทีเดียวนะคะวันนี้ค่ะใครที่สมัครนะคะบัตร